ครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ขุดมันนะครับผม
เก็บมัน
เก็บมันอายุห้าเดือน มันสำปะหลัง
ระยองเป็ดเก่า
ระยองแปดเก้านี่วะครับนี่โอ้ หัวยาวครับ หัวยาวบักใหญ่เลยจนเทินเลยนี่ แต่ว่าหัวยังบ่ทันใหญ่ปานใดครับเพราะว่าเอาออกก่อนนี่ บักยาวเลยครับ
เน่า
อืมหยาดมันเน่าก่อนนะครับเพราะว่าฝนตกแห้ง วางหันก็เลยเอาออก นี่ คุณแม่ท่องจันทร์
ยิ้มเลยติเลย
บ่
แม่ท่องจันทร์ บรรยากาศครับวันนี้ช่วง แรงๆครับ
เบิ่งความยาวของมัน
เบิ่งความยาวครับพี่
ความยาว
ใส่เบิ่งเนาะอ่ะลองแถบเบิ่งเนาะเออ นี่ความยาวของของมันครับนี่ โอ้ยาวดีเนาะได้อยู่บ่บางเม็ด
ได้
ใส่แทกแทก
ได้เม็ด
ถือกับดินทรายมันนี่
เบิ่ง โอ้ ขันมันขันมันเต็มที่เนาะขันมันได้เต็ม ถ้ามันได้เต็มไอ้ ครบรอบปีมันเนาะ
ปลูก
อืม
ปลูกเฉียงสิเป็นนิ้วมือแนวนี้ปลูกเฉียง
อืมนะครับ
อะไรก็สู้
มันอายุห้าเดือนครับพี่น้องเอาออกก่อนเพราะว่าย่านมันเน่านะครับผมย่านฝนลงมาอีกเทื่อหนึ่ง
เดี๋ยวมันเป็นกาบเด้
นะครับ นี่แต่ว่าหัวดกครับหัวดกหัวยาวครับพันธุ์นี้ ระยองแปดเก้าครับหัวดกหัวยาว
บ่ค่อยมีแป้งปานใด
นี่
อืม
เออ
มันอ่อนเนาะมันกับท่านมีแหละ มันมีแกนกับสิมี
นี่ครับเบิ้งครับนี่ ยาวครับนี่กำลังแตกกิ่งเสียดายขนาดนะครับขุดออกก่อน เสียดายขุดออกก่อน
เดือลำมันมัน
โอ
ยังอ่อนอ้ยู่
มาถึง
อืม
น้ำมันคาแขนนี่
มึงลำมันครับนี่ ใบมันก็ยังอันนี้อยู่เนาะเพราะว่าเพิ่งดึงออกเมื่อเช้า
ยังสดอยู่
ยังสดอยู่นี่ครับกำลังเอาขึ้นรถไปขาย ฟังทางนี้ ฝนก็ตกลิ้นครับบะหัน อืม
นี่แล้วมันต้นคาแขนนี่มันจะเป็นหัวเด็กยังไงเนี่ย
นี่
แต่จนหัวขวน มันจนหัวขวน
ต้นนี้น้อยครับต้นนี้น้อยแต่ว่าได้ เต็มรถนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่นี่มาเบิ่ง ทั้งรถครับนี่ มาเบิ่งทั้งรถ ครับอีกกองหนึ่ง
มีน้ำหนักสวัสดี
นี่
มันมีตันนี่แหละครับ
กำลังกำลัง
เพราะว่ามันหนักมันพัด
นี่ กำลังใส่รถ
นี่หัวมันใหญ่ที่ก็ทายเอา
อืม
ไง
<laughs> โอ้ย เบิดมือบ่มื้อนี้ นี่
เด็กหัวใหญ่
นี่หัวใหญ่หัวยาว
อันนี้ยาว ยาวเลย
นี่ครับ หัวยาว หัวมันยาว แต่ว่ามันอันนี้เนาะ ต้องทาให้มันใหญ่เต็มที่จักหน่อยนี่ โอ้ในการครับนี่
ได้สองรถนั่นแหล้ว
เออ
เต็มที่
กันในเต็มที่ที่สองรถพู้นแล้ว นี่
ยาวเลยยาวอีกนี้หัวใหญ่
เออ เนาะ โอ้แต่เสียดาย แต่ว่าก็ต้องเอาออกเนาะ เดี๋ยวคันมันมาสุดใหญ่อีกอาจจะบ่รอด
กำลังเริ่มนี่นี่
ตอนนี้ยังเริ่มเริ่ม
เออ
กำลังเริ่มเน่าแน่แล้ว
ที่เน่าซ้ำนี่
แต่นี้ก็ยังเริ่มเลย เริ่มแล้วว่าซั่น นี่ครับ ขุดไปขาย
โอ้เหลือหลายกองเลยดิ
ยัดเต็มที่ นี่ ระยอง แปดเก้า นะครับ พี่น้อง ช่วงนี้ก็ สภาวะฝนแปรปรวน ฝนตกนำเข้ามาแน่ครับว่าหันเฮ็ดให้ ต้องเอาออกก่อนนะครับ ต้องเอาออกก่อน อ่า ฤดูกาลออก ต้องเอาออกก่อนนั่นครบรอบปี ปกตินี่มันต้อง ครบปีครับ อืม นี่ โอ้ แต่ว่าหัวยาวเดได้การเลยพันธุ์นี้
ดกเลย
เออ ดกนะเมื่อกี้ครับ หัว ดกได้การเลย
ยาวมากเลย
อัน นั่นอัน ลอง ลอง ลองยกให้ข่อยนะ ลองยกสู้ขึ้นซื่อๆเออ
มีเป็นผัวเลยมั้ย
ยกขึ้นไป ถ่ายรูป เออ
อืม
อ่า เดี๋ยวจะค้างไว้เด้อ หนึ่งสอง
หัวดกมากเลย
เออ อ่า โอเค อืม ขึ้นรถครับไปขาย โอ้ นี่ ตั้งแต่เช้าบอกมานี่ หรือ หรือ มาสวงมาสวยแต่เช้าเลยเนาะ
แต่เศร้า แต่เศร้าเลย แม่น แต่เศร้าเลยมาแมว
อืม ฮะ ไปขายครับ เดี๋ยวร้านเพิ่นสิปิด นี่ ขุดมันไปขายยามนี่ล่ะ ครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ กำลัง กำลัง อันนี้ ขุดมันไปขาย พนักงานก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงนี่ละสิแล้วนี่ละ ตะกี้ก็บ่มาว่าติ
พนักงานคนพิเศษ
เออ ตะกี้ก็บ่พากันมาว่าติ บัดยามสิเมื่อแล้วมาว่าซั่น ครับ
แต่มันต้นใหญ่หอด ครบรอบมันก็
แต่ว่ามันดกอีหลีเด้
แห้ง
มันดก
มันดกอะไรเนี่ย
ดกอีหลีแต่ว่า
นี่นี่ต้นหินเหียนเนี่ยมันไงนี่นี่
นี่โอ้นี่ครับนี่
นี่
เบิ่งครับเบิ่ง
นี่ต้นหินเหียนเนี่ยมันไงนี่
เออนี่ใส่ปุ้ย
ดิ
โอ้โทษโทษ ลองยกมือ ข้างไว้นะ
สภาพ
หันหน้ามาพี่เอา
ลดแล้ว
เออ เอาหันมาตรงๆเออจบจบจับจับสองมือเออจับสองมือ
นี่ต้นหินเหียนหนึ่ง
เออเอาหันหน้ามาตรงๆนิ่งๆอ่ะหันหน้ามาตรงๆ
อืม
เออ ลองนับเบิ่งดูแหละตัวนี้มีเท่าไหร่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัวนี้
โอ้ยสิบเจ็ด
เจ็ดหัว
สิบเจ็ดหัวบางทีครับ
ตัวนี้ดิ
ใส่เบิ่งตัวนั้นดู อ่าตีโถ
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนี้
สิบหัวขึ้นเนาะ
อ่า
อันนี้สิบสิบสองอันนี้สิบสิบเจ็ดบ่
เออ
เศร้าเศร้าเดี๋ยวบ่เศร้าเดี๋ยวบ่
ไปถึงเช้า
บ่ถึงบ่ถึงเศร้าเนาะ โอ้ นี่
มันบ่บ่ท่านเบิหอดครบรอบมันถ้าครบรอบเดือน
บ่ทัน
มีหน้ามีสาเนี่ย
อืม
มันหัวยาว
มันยาวเนาะโอ้ได้การได้การ
พันยาวพันยาวอีดี
เออ พันยาวหัวยาวแต่ว่า มันยังพันใหญ่ปานใดมันยังพันเอ่อเต็มที่อายุยังบ่ทันเต็มที่ครับนี่ แต่ว่ามันยาว นี่ พันนี่มันตั้งยาวอยู่ดี
แต่เบิ่งช่วงเดือน มีหน้ามีสามาสิ เบิ่งอีกพี่น้องจะพุด รอบหน้าพัน
อืม ฟันลงนะครับนี่ นี่ เอา
ระวังเด้อระวังผม
เออ พันละย่องแปดเก้าครับนี่หัวยาวแต่ว่า อายุแค่ห้าเดือนครับห้าเดือนนี่ก็คือ แค่เขามาแค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะครับช่วงเดียวครึ่งเดียว บัดที่นี่ก็เลยขุดขุดออกก่อนครับเพราะว่า มันมันเน่า ฝนตกแห้งฝนตกนำเข้ามาครับมันยานยานมันเน่าก็เลยเอาออกนะครับเอาออกก่อน นะครับ นี่ มันหาเดือนครับอายุหาเดือน นี่ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ เตรียมขายครับเตรียมขาย
ยาวมากเลย
อืม ความยาวนี่
ต้นก็ได้นี่
ความสูงของต้นเป็นบ่
เบิ่งลำต้นก็ได้
ความสูงของต้นครับมีซ้ำนี้
เนี่ยลำต้น
เออนี่สูงสีประมาณนี้แหละความต้นแต่ว่าหากมันนี่ยาว
อ่า
อืม
บ่คันมันมันเต็มอีหลีนั่นซ้ำแขนอยู่เด้
หัวอีเหลืองเฮานี่บอก
ขึ้นเต็มรถ
อีเหลืองเฮานี่สอง
เตรียมเตรียมครับเตรียม
หัวสามทอนเนาะหัว
แต่ว่าน้ำหนักก็ดีนี่
สามทอนเนาะอีเหลืองเนาะ
เห็นบ่
ถ้าเต็มรถนี่ซีซี่ตันคุณนี่
โอ้
มันน้ำหนักดี
แต่ว่ามันกระดกอยู่มันหันสันอีเหลืองน่ะ
น้ำหนักดีเนาะ
น้ำหนักดีมันเหนียวมันจากมีแป้งนะ
อืม
อันเก็บย่ำดินแข็งบาด
คือสิฟันได้ละเนี่ย
นี่ตุ่นดิ
ใช้ต้นมันต้นขึ้นขึ้นสูงนิดเดียวเนาะ
นี่ โอ้ย
นี่ไง นี่นี่
แค่เดียวหนึ่งเออ
เออ โอ้ เออนี่นี่นี่ นี่เออเนาะโอ้
ทอดเดือนอัน มีหน้าเมษาบอกโลด
ติดเดียว นี่ครับหัวมันกันนะครับพี่น้อง นี่ให้กันได้เบิ่งครับ นี่ G P Channel G P Channel ไปติดตามเด้อ นี่ เออ เอาครับ
ตัวนี้แห้งดอกบาท
คลิป เออใส่โอ้
โอ้ย
ส่วนสุดท้ายแห้งดก โอ้ เอ้ยคักคัก
ได้ไหมไม่ห่วยจับโยกขึ้นพี่แล้ว
โอ้
ความยาวมัน
เออ
ยืนเทียบใส่เพียงเอว
นี่ ครับเตรียมเตรียมครับเตรียม ว่าแต่ร้านเปิดครับขุดขายเลยครับนี่ <laughs> ว่าว่าตั้งแต่ร้านเปิด นี่นะครับ มันอายุห้าเดือนครับผม เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผมเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ